ารเหลือเกินสำหรับผมนะครับในชาร์ตฮอตนะฮะ ผมพยากรณ์ว่าพี่เบิร์ตจะตกละ ขึ้นมาก็ช้าแต่น่าจะลงเร็ว
เพราะ
นะฮะเพราะว่าศิลปินที่อยู่ในอันดับที่2ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณชม มิวสิกวิดีโอของพวกเธอแล้วโอ้โห
อืม
น่ารักมากแล้วเพลงก็น่ารักบอกว่ายังโสด
กดเอฟเฟกต์ดิ
มีไม่ต้องยังไม่มีอะไรยังไม่ตลกหรือว่ายังไม่หักมุก แล้วก็ยังมีแบบว่ามีความเป็นไทยเข้าไปผสมผสานทำให้เพลงออกมาดูแล้วน่ารักมาก
ไทยตรงไหนไทยตรงไหน
ฮะ ช่วงกลางเพลงไงติ้งนองนิ่งนองนิ่งนอง
ตรง แค่นั้นน่ะ
น่ารัก
ลำเอียงเปล่า
ไม่ได้ลำเอียง
คุณลำเอียง
ชัดๆเลยขาวจั๊วขาวเหมือนหน้าคุณเลยน้องๆทั้ง4คนของโอลิฟนะฮะผมพยากรณ์ว่ายังโสดของโอลิฟจะขึ้นมาอันดับที่1ในฮอตแทนพี่เบิร์ต
อือหือ
เถียงอะไรไหม
ไม่เถียงดีกว่าไม่เถียงดีกว่าไม่เถียงดีกว่า
ไม่เถียงนะฮะดู MV แล้วติดใจอะสิครับ มาที่ชาร์ตซีดครับคุณชาวครับ
ที่ซีดใช่ไหมครับ
ที่ซีดครับสัปดาห์ที่ผ่านมาค็อกเทลยังอยู่1 นะฮะคุณจะ
ใช่ครับ
สัปดาห์คุณทายว่าหน่วงลุง39ใช่ไหม
ครับผม แต่ตอนนี้ผมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ยังยืนยันว่าหน่วงจะขึ้นมาแทนที่
เหมือนผมทายพี่เบิร์ดอยู่3 สัปดาห์ ผมทายอยู่2 สัปดาห์แล้วท่านผู้ชมแล้วหยุดไปครั้งหนึ่งแล้วเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ ฮะ ฮะ
ก็คืออันนี้หน่วงผมว่าน่าจะขึ้นมา
ครับ
เป็นการกลับมาอีกครั้ง ของคุณบอยโกสิยพงษ์เอ๊ะทำไมคุณบอยเกี่ยวอะไร
เขาไม่ได้กลับมาอีกครั้งเขาอยู่นานแล้ว
ไม่ คือเขา
ทำเพลงประกอบโฆษณาเยอะมาก ผมไม่เข้าใจว่าสินค้าต่างๆไม่เบื่อพี่บอยโกบ้างเหรอฮะโอ้โหจ้างอยู่นั่นแหละ
ไม่ผมว่า คือในสายเพลงเวลาลิศในสายเพลงก็คือมันมีช่วงหนึ่งงอบงอบแงบแงบไปช่วงบอยนบ
ฮะ ก็มีบอยป๊อต
บอยป๊อตก็ประมาณหนึ่งคือถ้าเทียบกับที่เขาเคยพีคมาแต่ก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่เท่า
ครับ
ก็คือพอเลี้ยงตัวอยู่ได้แต่ว่าผมว่าหน่วงเนี่ยเป็นพี่บอยเขียนน่าจะเขียนเนื้อร้องทำนองนะครับผมมองว่าเป็นการ
ฮะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งคือทั้งโครงสร้างของเพลงเนื้อร้อง verse
ครับ
ท่อนฮุกอะไรเนี้ยค่อนข้างจะสมบูรณ์ลงตัว แล้วก็คมคายในแง่ของภาษาของเพลง ซึ่งบวกกับความเป็นพ็อปของ Room 39
ถูกต้องฮะนึกถึงห้องหมายเลขอะไรฮะ
พ็อป
วันนี้ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ
นั่นคือ
จัดรายการอยู่วันนี้แล้วก็เปิดหน่วงของ Room 39 นะฮะก็เปิดอยู่ปุ๊บก็มี Facebook ปิ๊งขึ้นมาแชท
อือฮึ
นะฮะก็เป็นคนฟังแฟนแฟตที่อังกฤษ
อืม
เขาก็ถามมาว่าเพิ่งเปิดวิทยุมาค่ะพี่ฤทธิ์ขา
อืม
อยากรู้ว่าเพลงนี้ของใคร
อืม
นะฮะ
คุณบอกว่า
ก็หน่วงของ Room 39 เขาบอกว่าเพราะมากแล้วเขาก็ไป
เออ เออ
search YouTube มาแล้วก็เอามาแปะไว้ที่เพจของเขาใน Facebook บอกว่าเพลงนี้เพิ่งได้ยินที่แฟต
อือฮึ
แล้วก็ชอบมากทุกคำร้องเมโลดี้เพราะมาก
เขาไปอยู่ที่ไหนมาถึงเพิ่งได้ยินที่แฟน
อยู่อังกฤษไงครับ
อ๋อ
เขาอยู่อังกฤษฮะ ผมนี่อินเตอร์
แล้วแฟตก็คือฟังจาก
ออนไลน์เยอะแยะในวงในเว็บมีให้ฟังเยอะแยะ
ออนไลน์อินเทอร์เน็ตอ๋อแล้วทำไมไม่ฟังอันอื่นนะฟัง ป๊อปฟังซีดฟังคลื่นอื่นอะไรเงี้ย
หมายความว่าอะไร
เขาเป็นแฟนรายการคุณ
แหมอย่าให้ผมพูดเลยเดี๋ยวมันเป็นการไป
<laughs>
blame คลื่นอื่นเขา
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ก็
นะ ก็เชื่อว่าแฟนซีดแฟนฮอตก็มีอยู่ต่างประเทศแหละ
อืม
แต่เผอิญคนนี้เป็นแฟนเพลงที่ขาประจำรู้จักกันไงเขา
อืม
เรียนอยู่อังกฤษ
อืม
นะฮะก็ฟังเฟตไอ้ฟังแฟต แล้วก็เม้นมา
โอเค
ตอนเปิดเพลงหน่วง
ผมเนี่ย
ครับ
หน่วงแน่นอนผมเชื่อว่าพี่บอยกลับมาอยู่ในลู่ในทางเรียบร้อยแล้ว ในเพลง
คุณชาวเคยอยู่เบเกอรี่
ใช่ครับ
เคยร่วมงานกับพี่บอยโกสิยพงษ์
ครับผมแน่นอนครับ
มีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพี่บอยพอเล่าให้เราฟังบ้างไหมแบบว่าเอา ไม่ต้องเอาแบบชมนะ
อืม
เอาแบบขำๆฮาๆเป็นข้อมูลที่เราไม่ค่อยได้รู้กันน่ะธรรมดาส่วนใหญ่เวลาเรารับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับพี่บอยโกเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าโอ้โหเป็นคนโรแมนติกแต่งเพลงเก่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เขาก็เป็น
มีด้านอื่นไหมด้านมืดของบอยโกนี่มีไหม
มี <laughs>
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
ก็พี่บอยชอบ พวกตุ๊กตุนตุ๊กตามาก
โอ้ยอันนี้ยังสว่างอยู่ขอมันมืดกว่านี้
มืดกว่านี้เลยเหรอ
มืดกว่านี้
<laughs> โอ้ยคุณผู้ชมครับเวลานี้มันกดดันผมออกอากาศเลยนะเนี่ย
ฮะ เอ้ยมืดกว่านี้ดิแหมอยู่ทำงานด้วยกันมาตั้งนานใช่ไหมกับพี่บอยโก
มืด ก็ไม่ค่อยมีมากหรอกมากเนอะไม่ค่อยมีมากหรอก
ไม่ค่อยมีมาก
คือท่านผู้ชมครับคือคนเราก็มีทั้งด้านดีด้านไม่ดี
ครับ
ด้านไม่ดีบอกไม่ได้หรอกนะวลาลิ
ตกลงมีครับ <laughs> แต่เช้าไม่ยอมบอก เดี๋ยวอาจจะโพสต์ไว้ในเพจ Facebook ของ popพยากรณ์ของเรานะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับเรามี Twitter ด้วยเรามี Facebook ด้วยรายการของเรานะฮะก็พิมพ์คำว่า popพยากรณ์ลงไปในช่อง Search ใน Facebook นะฮะหรือว่าใน Twitter ก็ได้แล้วคลิกไลค์ซะแล้วก็ Follow ใน Twitter ด้วยนะฮะ เอาละสรุปอีกหนึ่งครั้งครับชาวครับว่าใครทำนายว่าอะไรบ้าง
เดี๋ยว แล้ว เอ๊ะผมบอกว่าผมเป็นหน่วงของคุณ
ของคุณของผมอ้าวผมยังไม่ทำนายเหรออ้าว
ของคุณนะ
แม่มัวแต่จะเมาพี่บอยโกเลยลืมเลยโธ่ อ่ะของผม สัปดาห์นี้ ผมไม่เลือกจาก top 5 นะผมจะเลือกจากอันดับที่ 9 ของ Seed Chart
อือฮึ
สัปดาห์ที่ผ่านมา
อือฮึ
นั่นก็คือสวนสัตว์ Love Me Please เหมือนเดิมเหมือนแฟต
คุณเชียร์เหมือนแฟต
ผมเชื่อว่ากิมมิกเนี้ยคำขวนเนี้ยน่าจะโดนใจเด็ก Seed
โหทำไมคุณคือถ้าคุณไปแทงม้านี่คุณก็แทง ตัวเดียวตัวเดิมตลอดเวลาใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกเราดูภาพรวมของชาร์ตของแต่ละคลื่นไงฮะ
อือฮึ อ๋อ
สัปดาห์นี้เนี่ยหน่วงอาจจะมาแต่คุณเลือกแล้วผมก็ไม่ชอบซ้ำกับคุณน่ะใช่ไหมผมก็ต้องเลือกสวนสัตว์ใช่ไหมฮะซึ่งอยู่อันดับที่9นะฮะ
อ๋อ
นายด้วยเหตุผลเดียวกันกับแฟตเลยนะครับ
อ๋ อ
มาสรุปกันครับว่าเบรกนี้ใครเลือกอะไรบ้างที่แฟตนี่ผมเลือกสวนสัตว์นะครับชาวเลือกทุกวันเลมอนซุปนะฮะที่ฮอตนี่ไอชาวยังเอ้ยพี่ชาว <laughs> ยังยืนยันพี่เบิร์ดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ป้าม
ป้าเห็นไหมเห็นไหมฮะ ขอให้พี่เบิร์ดดูเถอะแล้วด่ามันที ชาวยังยืนยันป้าเบิร์ดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ ไปเลือกโอลิฟยังโสดอันดับที่2นะฮะเนื่องด้วยเหตุผลของ MV สวยมากแล้วก็ที่ซีดผมเลือกสวนสัตว์ส่วนชาวเลือกหน่วงของ Room 39 ด้วยความลงตัวของตัวเพลงนะฮะนั่นคือเหตุผลของเรา
อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งกลับมาเบรกหน้า อ๋อยังมี MV อยู่นะฮะ ไม่เชื่อใช่ไหมว่ายังโสดแจ๋วยังไง
เออ
เปิด MV ให้ดูครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายเบรกนี้ด้วย MV นะฮะของ Olive กับเพลงยังโสดนะฮะแล้วเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาเจอกับ
คือป๊อปไอกับโอลิฟหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พี่ปูยังโสดอยู่ป่ะ
ฮะ
พี่ปูยังโสดอยู่ป่ะ
เอ๊ะ
ยังโสดอยู่ป่ะพี่ปูยังโสดอยู่ป่ะ
ท่านผู้ชมครับพี่ปูยังโสดอยู่ปะครับ
เดี๋ยวถามพี่ปูเบรกหน้าฮะแล้วก็รวมทั้งให้พี่ปูพยากรณ์ด้วย
ขอดูหน่อยครับโอลิฟ
ขาวกว่าหน้าคุณอีก แน่เป็นไง
โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโลดโลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูและท่าทาง